สวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้นะคะ คุณย่ากะ ที่แรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ แต่ว่าคิดฮอดพี่น้องนะคะก็เลยเฮ็ดคลิปมื้อนี้เฮ็ดคลิปกับ ดวงใจดวงน้อยๆนะคะ กับผู้บ่าวรูปหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับทักทาย
น้องไม่เจ็บแขน
ทักทาย โอ้ โอเคโอเคน้องเบสเจ็บแขนนะคะมื้อนี้นะคะ คุณยายจะมาเว้าเรื่อง ประเด็นดังนะคะ ประเด็นดังที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะ ข่าวคนดังนะคะสำหรับข่าวของคุณอุ๊บวิริยะนะคะ และก็ลุงพลและก็น้องไอซ์สารวัตรนะคะและนะคะสำหรับการที่สิไป ยังละเพิ่นว่าไปเดินแบบนะคะ วันที่ 12 วันที่ 12 ธันวานะคะ การตั้งใจนะคะของหลายผู้หลายคนนะคะ แฟนคลับ โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เฮ็ดอยู่บ้านโดนแล้วนะคะมื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเฮ็ดคลิปอยู่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้นะคะ ประเด็นดราม่านะคะพี่น้องประเด็นดราม่าเกี่ยวกับข่าวของลุงพลนะคะ คุณอุ๊บนะคะ วิริยะและก็น้องไอซ์นะคะ สารวัตรกำลังเป็นประเด็นดังนะคะกำลังเป็นดราม่าอยู่ในตอนนี้นะคะหลายคนหลายคนได้เสพข่าวแล้วได้รู้เรื่องแล้วนะคะ บางคนก็ยังบ่ทันได้รู้ปานใดนะคะเนาะนะคะก็เป็นเรื่องเล่าของน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะสำหรับคุณยายคิดว่านะน่าจะบ่เป็นความตั้งใจนะคะด้วยน่าจะเป็นความบังเอิญนะคะบังเอิญที่มันยังล่ะบังเอิญที่มัน เข้าไปเลื่อมกันนิดนึงนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ความเข้าใจผิดนะคะ ความเข้าใจกันมันเป็นกลายเป็นประเด็นร้อนประเด็นดังนะคะ คือว่านะคะถ้ามือนั่นเป็นมือที่น้องไอซ์นะคะน้องไอซ์สารวัตรนะคะ เดินทางไปบ้านกกอกนะคะ ไปเยี่ยมลุงพลไปเยี่ยมป้าแตนนะคะอันน่าจะเป็นโดยความหยังล่ะโดยความที่คิดฮอดกันนะคะ ก็เลยพากันเดินทางมาบัดที่นี่คุณอุ๊บนะคะ คุณอุ๊บเล่ากับกำลังเฮ็ดงานคือกันนะคะ ตอนนั้นกำลังถ่ายงานของกาแฟนะคะ เป็นกาแฟ ยี่ห้อหนึงนะคะกำลังถ่ายงานอยู่พอดีนะคะ ตอนนั้น และกับบัดที่นี้นะคะ น้องไอกับเขามาพอดีนะคะ ก็เลยมาคุยกันแล้วก็มีกาแฟมาอีกตัวหนึงจึงเอากาแฟมาให้ลุงพลแล้วก็ได้ถ่ายรูปภาพนิ่งเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยอย่างละคุณอุ๊บเราก็กำลังเฮ็ดงานอยู่จังซี่นะ น่าจะเป็นช่วงที่จังหวะที่ยังบ่ได้ถ่ายหรือจังใดเฮาก็บ่ฮู้นะคะ ช่วงนั้นเนาะน้องไอก็เลยถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ กับกาแฟนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้นมาน่าจะเป็นความบ่ตั้งใจของน้องไอนะคะ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะคะ อาจจะถ่ายรูปกันซื่อๆประมาณนี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เรื่องเกี่ยวกับหยังล่ะ วันที่ 12 สิงวันที่ 12 ธันวานะคะ ที่สิถึงนี้นะคะ ก็เลยเป็นงานที่เรียกว่างานใหญ่นะคะงานเดินแบบนะคะสำหรับบ้านกกอกก็เลยกลายเป็นว่ายกเลิกนะคะได้ยินว่าแคนเซิลงานไป แต่ว่าความแน่นอนความชัวร์นะคะ ก็ต้องเบิ่งไปอีกสักพักนึงนะคะ ว่าเพิ่นจะเคลียร์ปัญหากันได้บ่นะคะ ว่าจะคุยกันได้บ่นะคะ คุณย่ากะบ่อยากให้เพิ่นผิดกันนะคะเพราะว่าหยังล่ะต่างคนก็ต่างเข้าใจต่างคนก็ต่างฮักลุงพลฮักป้าแตนนะคะฮักคุณอุ๊บฮักน้องไอนะคะเนาะไผกะฮักคือกันนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะที่เขามาในชีวิตของป้าแตนและก็ลุงพลเขาเจ้าก็เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะคือจังหมอปลากับคุณฟานก็คือกันนะคะเขาเจ้าก็เข้ามาซอยนะคะเขามาซอยในจุดนั้นน้องไอก็คือกันนะคะเขามาซอยจนกระทั่งผันตัวตัวเองนี่ก็คล้ายๆกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัวนะคะของลุงพลและกับป้าแตนคุณอุ๊บนะคะถึงบางคนสิมองว่าเราเข้ามาในช่วงที่เกาะกระแส แต่ว่าก็บ่เป็นอีหยังนะคะกระแสตอนนั้นกระแสของลุงพลบ่อันมันกับประมาณเป็น คนกะบางคนก็ยังมองเราในทางที่บ่ดีเนาะแต่ว่าคุณอุ๊บแล้วก็เข้ามาซอยเดือนในตรงนั้นก็เฮ็ดให้ครอบครัวมีรายได้นะคะหลายคนหลายคนนะคะซอยกันบ่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะคะทางด้าน ต่างประเทศนะคะก็ฮักเล่าจังซี่เนาะก็เอาเงินมาแล้วก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านโน่นนั่นนี่นะคะด้วยความที่พี่น้องนะคะคุณย่าเข้าใจนะคะว่าทุกคนนี่หวังดีนะคะหวังดีต่อลุงพลแต่ว่าบางครั้งนะคะพี่น้องบางครั้ง มันหยังล่ะ เรื่องแค่นิดนิดหน่อยๆนะคะมันก็อาจจะเป็นมีอย่างที่มันบอบบางเนาะบอบบางนะคะหลายคนนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่ากระทบกระเทือนจิตใจนะคะแต่คุณย่าคิดว่านะคะทุกคนนะคะที่เข้ามาในจุดนี้ความหวังดีทั้งหมดนะคะเข้าก็คือพากันซอยกันนะคะเข้มแข็งเอาไว้นะคะถึงเรื่องใดที่มันสิบ่ค่อยอยากอหย่างล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าบ่มันบ่อยาก คักอยู่ในใจเนาะก็เก็บไว้นะคะอันใดที่มันพ่อให้อภัยกันได้ก็พ่อให้อภัยกันนะคะ มื้อนั้นนะคะคุณอุ๊บรู้สึกว่าคุณอุ๊บนะเห็นเราโพสต์นะคะว่าเราเฮ็ดงานบ่แล้วนะคะก็เกือบตกเครื่องว่าซั่นอีกครั้งแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะคุณอุ๊บเนาะบ่ได้ตกนะคะเกือบซื่อๆนะคะ เกือบตกเครื่องนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะคุณย่าก็ขอเป็นกำลังแรงใจนะคะและก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะของการโพสต์ของป้าแตนนะคะหลายผู้หลายคนก็ว่าเราอาจจะโพสต์ทั้งโซเชียลอีหยังมากมายนะคะการโพสต์ อยู่ในโลกโซเชียลนี่มันอาจจะเป็นความคิดนะคะแค่ แวบดึงแล้วค่ะช่วงหนึ่งนะคะที่มันบ่สบายใจเนาะก็อยากเว้าอีหยังออกไปจังซี่นะถ้ามันบ่รุนแรงซะเกินไปก็บ่มีปัญหาอันใดที่มันแห้งเฮาก็บ่ต้องไปโพสต์มันแล้วก็เงียบนะคะแต่สำหรับหลายผู้หลายคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะคะน่าจะเคลียร์ปัญหาได้คุณย่าให้กำลังใจนะคะอยากให้ทั้งสามคนนะคะระหว่างลุงพลนะคะคุณอุ๊บแล้วก็น้องไอซ์นะคะให้มาหักกันให้มาหักกันคือเก่านะคะให้มาร่วมงานกันคือเก่านะคะเพราะว่าอีหยังกันยังบ่ทันได้สำเร็จห้องว่าถ้าคือลุงพลเราว่างานของคุณงานของพี่อุ๊บอีหยังเกาะเราว่าถ้ามันเป็นดราม่ากะพักไว้สักก่อนแต่คุณย่าคิดว่าการที่สิพักงานของ ของเกี่ยวกับวงการมายานี่ที่ได้ดำเนินการไว้แล้วมันเป็นเรื่องอิหยังที่ยากนะคะพี่น้อง เพราะว่าการเตรียมงานนี่บ่แม่นง่ายนะคะ การเตรียมงานเพื่อสิมาเป็นงานหนึ่งงานหนึ่งนี่บ่แม่นง่ายนะคะเพิ่นต้องเตรียมอีหยังมากมายเด้พี่น้องบ่แม่นว่าอันท่านใดท่านเฮ็ดโลดนะคะ ต้องลงทุนถึงเรื่องสปอนเซอร์โน่นนั่นนี่เขาเจ้าต้องหานะคะบ่แม่นว่าอันท่านใดละมาเอิ้นกันมาเดินแบบและเดินแบบได้เลยนะคะบ่แม่นนะคะ ต้องหาสปอนเซอร์ ต้องหาอีหยังต้องเตรียมการเตรียมงานต้องลงทุนนะคะ อันนี้ในส่วนตัวคุณยายคิดว่านะคะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าอันนั้นเป็นไปได้ก็คืออยากให้ประสานงานต่อนะคะ ต่อก่อนนะคะ อย่างน้อยๆนะคะชาวกกอกก็สิได้เห็นการเดินแบบแม่นบ่ที่หมู่เฮาบ่เคยเห็นทางด้านกรุงเทพเฮาเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์แม่นบ่แต่ว่าการที่มาเฮ็ดจังซี่เนี่ยเฮาบ่เคยเห็นนะคะก็อยากให้ พี่น้องนะคะ พี่น้องกันนี่แหละทั้งสามคนนี่แหละทั้งสามฝ่ายนี่แหละได้หันมาจับมือกันนะคะ จับมือกันสู้ๆเพราะว่าอย่าลืมเด้นะคะ การที่เฮาสิออกมาแบบจังไดล่ะสิออกมาหายกันหรือว่าสิออกมาเว้าอีหยังกันจังซี่เนี่ยมันมีอีกฝ่ายนะคะที่เขาเจ้าบางครั้งนะคะเขาอาจจะรอยยิ้มอยู่ก็ได้นะคะเป็นอิหยังกันล่ะเอ้าแต่ก็กันละบ่มู่เจ้า เพราะว่าอย่าลืมนะคะ มีคนฮักก็ต้องมีคนซังนะคะ แต่ในที่นี้คุณย่าบ่ได้หมายถึงไผนะคะ พูดถึงว่าภาพรวมนะคะ ภาพรวมของคนนะคะ คนคนหนึ่งแบบคุณย่าเนี่ยคือกันนะคะ มีคนรักก็ต้องมีคน บ่ฮักบ่ว่าคนซังเนาะ <laughs> คนบ่ฮักนะคะ เป็นธรรมดาเนาะนะคะ การเว้านะคะการเว้าคือคุณย่าเว้าว่าเฮาเว้าแบบสบายๆจังซี่อาจจะมีคนที่บ่ชอบคือกันนะคะก็บ่เป็นอีหยังอันนี้ก็จะเอิ้นว่านานาจิตตังนะคะ ชอบอันไหนก็เสพอันนั้นไม่ชอบก็เลื่อนผ่านใช่ไหมคะนะคะ เอาส่ำนี้นะคะมื้อนี้มาในหยังล่ะมาในบรรยากาศของเตียงนอนของผู้บ่าวน้อยนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไปเอ็กซเรย์แขนอยู่นะคะหลานไส้นะคะ แขนหักพี่น้อง <laughs> นิดหน่อยนะคะเกิดอุบัติเหตุเพราะความซนนะคะ เพราะความซนของเล็กน้อยนี่แหละนะคะเดี๋ยวตามคนรอไปซะก่อนนะคะ พี่น้องวันนี้เอาซ้ำนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม ช่องผู้เฒ่าเว้าหลายในเด้อนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้นำนะคะ เป็นกำลังแรงใจเนาะโอเคนะคะอยู่ดีมีแฮงมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า